สพม.กาฬสินธุ์เรื่องราวข่าวเด่น สำหรับภารกิจของท่านผอ.และท่านรองสพม.กาฬสินธุ์เพื่อโรงเรียนตลอดจนพี่น้องเพื่อนครูในสังกัดประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันอังคารที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายทวี ทนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ประธานในพิธีเปิดป้ายแปลงเกษตรเพาะพันธุ์กล้าเมล็ดพืชพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและได้รับเกียรติจากพระเดชพระคุณเจ้าพระเทพญาณวิศิษฏ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประทุมวนารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานครข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าและประชาชนเข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ณโรงเรียนพระเทพญาณวิศิษฏ์อุดมวิทย์หมู่ที่สองตำบลห้วยผึ้งอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์วันอังคารที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายทวี ทนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ได้รับเกียรติให้เป็นประธานและบรรยายพิเศษการอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษาพอเพียงเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาณหอประชุมโรงเรียนคำม่วงอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายทวี ทนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ร่วมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้โครงการ To be Number One จังหวัดกาฬสินธุ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสมภมิตรชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา นายทวี ทนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์พร้อมทีมบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจัดประชุมสัญจรสพม.กาฬสินธุ์พบเพื่อนครูสหวิทยาเขตวงนารายณหอประชุมโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์วันพฤหัสที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายทวี ทนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ประธานกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญนายนิคมวิชัยโยผู้อำนวยการโรงเรียนดอนจานวิทยาคมอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์วันจันทร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา นายทวี ทนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์เป็นประธานพิธีเปิดการแถลงข่าว โครงการเพื่อนช่วยเพื่อน พี เอส ออนไลน์ สานฝันอนาคตกำหนดได้ ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยความร่วมมือระหว่างโรงเรียนโพธิสารพิทยากร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา กรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ร่วมกับโรงเรียนอนุกูลนารี และโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์จำนวน สิบเจ็ด โรงเรียน ณ หอประชุม โรงเรียนอนุกูลนารี และวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา นายทวี ทนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ นายปริญญาจุฑาสงฆ์ นายสุดใจ สุปันบุตร และนายพินโยหอมไกล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด รับชมรายการพุธเช้าข่าวสพท เลขาธิการกปท พบเพื่อนครู โดย ดร.อัมพรพินัสสา และรับชมรายการพิเศษ ยี่สิบสี่ กุมภาสมภูมิ สมเกียรติ หกสิบสอง เขต มัธยมศึกษาทั่วไทย เปิดป้ายพร้อมกัน จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที นายทวี ทนอก พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติ ร่วมพิธีเปิดป้ายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์